สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์นางเงือกให้ผู้ชมฟังกันต่อนะครับ โดยเรื่องนี้มีชื่อว่า Малката русалка ที่แปลว่านางเงือกน้อย เข้าฉายปี 1976 เป็นหนังจากประเทศบัลแกเรีย ในสมัยที่สหภาพโซเวียตยังเรืองอำนาจ ซึ่งภาษารัสเซียจะใช้คำว่า Русалочка ที่แปลว่านางเงือกน้อยเช่นกัน มันดัดแปลงมาจากนิยายชื่อ The Little Mermaid ของ Hans Christian Andersen ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7 เต็ม 10 กำกับโดยวลาดิเมียร์ บุชโกฟ นำแสดงโดยวิกตอเรีย โนวิกาวาซึ่งเธอได้แสดงหนังเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว จึงไม่มีข้อมูลของเธอเลย ส่วนฝ่ายชายชื่อยูริเซนเกวิช เขาเกิดราศีตุลปี 1955 เป็นทั้งนักแสดงและโปรดิวเซอร์ และได้แสดงหนังอีกหลายเรื่องในเวลาต่อมา มีรถม้าคันหนึ่ง วิ่งไปบนดินแดนที่เต็มไปด้วยหิมะ ข้างในนั้นมีผู้โดยสาร 6 คน ซึ่งเด็กสาวผมทอง แอบมองชายหนุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เขานั่งมากับคู่รักและชายแก่อีกคน เมื่อแม่ของเธอเห็น จึงบอกให้เธอเลิกจ้องเขาทันทีทำให้ชายวัยกลางคนที่นั่งฝั่งเดียวกันถามเธอว่า เมื่อนานมาแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ และทุกคนในนี้ทำให้เธอไม่เข้าใจ เขาจึงถามต่อว่า เธอเคยได้ยินเรื่องของนางเงือกไหม เธอตอบว่าตัวที่จมเรือสินะ เขาพยักหน้าและบอกว่า เขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ พร้อมเล่าเรื่องให้เธอฟังว่า ใต้ท้องทะเลแห่งหนึ่ง ในสมัยศตวรรษที่ 13 ซึ่งเธออาจจะนึกออกว่าเธอเคยอาศัยอยู่ที่นั่น และมันมีนางเงือกว่ายน้ำอยู่ ท่ามกลางสายตาของเฒ่าทะเล พวกนางชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม เพื่อร่วมกันเริงระบำใต้น้ำ เมื่อมีเรือเข้ามาในบริเวณนั้น ผู้นางจึงเริ่มเตรียมการบางอย่าง ในขณะที่ผู้คนบนเรือกำลังร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน เพื่อฉลองวันเกิดให้เจ้าชาย ซึ่งเดินออกมาดูทะเล เมื่อนางเงือกน้อยเห็นเขา จึงปีนเชือกขึ้นมา แล้วแอบมองเจ้าชายอย่างหลงไหล พอเจ้าชายหันมาเห็น เธอเลยอายจนปล่อยมือทำให้เจ้าชายส่งยิ้มให้ มึงไม่สงสัยสักนิดเลยเหรอ แต่แล้วเหล่าลูกเรือ ก็เห็นบางอย่างที่น่าตกใจ นั่นคือพวกนางเงือกที่นั่งร้องเพลงอยู่บนโขดหินทำให้ทุกคนแตกตื่นแล้วพากันเข้าไปดู ซึ่งมีบางคนร้องขอให้พระเจ้าช่วยชีวิตของพวกเขาด้วย ทันใดนั้น เรือก็พุ่งชนโขดหินจนล่มลงในที่สุด เมื่อแผนสำเร็จเหล่านางเงือกจึงว่ายกลับไป แต่นางเงือกน้อยตนนั้นได้ช่วยชีวิตเจ้าชายเอาไว้ รอดมาเพราะความหล่อแท้ๆ ส่วนเฒ่าทะเลเอาไวโอลินมาเล่นอย่างสบายอารมณ์ ในน้ำมันจะมีเสียงหรอวะ เมื่อเธอพาเจ้าชายมาถึงโขดหิน เธอจึงดูอาการของเขาแบบแนบเนื้อจำไว้นะครับ เป็นผู้ชายอย่าหยุดรอ เช้าวันรุ่งขึ้น เธอพยายามปลุกเขาให้ตื่น แต่พอเธอเห็นคนขี่ม้าผ่านมา เธอเลยดำน้ำหนี ส่วนนางกำนัลบอกเจ้าหญิงว่า นั่นคือเจ้าชาย อองตวนแห่งซังโคตาผู้มีสิทธิ์ได้ครองแคว้นนอร์มองดี แต่เขาปฏิเสธการแต่งงานไปแล้ว4 ครั้ง และเขาจะสืบทอดต่อจากมาเกลียนผู้เป็นป้าของเขา เจ้าหญิงจึงพาเจ้าชายมา ทำให้เขาเข้าใจว่าเธอเป็นคนช่วยชีวิตไว้แบบนี้เขาเรียกว่าชุบมือเปิบนางเงือกน้อยเลยว่ายน้ำตามเขาระหว่างทางเธอโผล่ขึ้นมาเจอพวกชาวประมงซึ่งมีท่าทีหวาดกลัวเธอแล้วพากันปาก้อนหินไล่จนเธอต้องดำน้ำหนีเมื่อพวกเจ้าหญิงมาถึงปราสาทเธอก็อยู่ในน้ำใต้สะพานจนกระทั่งดึกเธอจึงอธิษฐานขอดวงดาวให้บอกเจ้าชายรู้ว่าเธอรออยู่และเธอจะไม่ไปไหนระหว่างนั้นอัศวินชื่ออเดลเบิร์ตแห่งมันเดลเห็นเธอเข้าพอดีเขาเลยตะโกนเรียกเธอแต่พอเธอว่ายหนีเขาก็ขว้างคบเพลิงใส่แล้วหัวเราะชอบใจโรคจิตนะเนี่ยส่วนเธออธิษฐานขอให้ลมไปบอกเจ้าชายว่าเธอรอเขาอยู่รุ่งเช้าชายคนหนึ่งมานั่งกินอาหารที่สะพานและเห็นเธอว่ายผ่านหน้าเขาจึงผิวปากให้เธอฟังแล้วถามว่าเธอมาจากไหนแต่เธอกลับพูดว่าถ้าเธอไม่เจอเจ้าชายเธอตายแน่เขาเลยเตือนว่าเท่าทะเลคงเป็นห่วงเธอและพวกพี่สาวของเธอจะร้องไห้ส่วนเธอย้ำว่าเธอจะตายถ้าเธอไม่เห็นเจ้าชายเขาจึงบอกให้เธอรอเขาส่วนเขาไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งแล้วถามบริกรหญิงว่าเขาจะหาแม่มดได้ที่ไหนเธอเลยถามว่าเขาต้องการอะไรล่ะทำให้เขาเล่าเรื่องของนางเงือกให้ฟังเธอจึงถามอีกว่าเขาชื่อสุปิทิอุสใช่ไหมซึ่งเขาตกใจที่เธอรู้เธอเลยเฉลยว่าเธอคือแม่มดเอางี้เลยนะแล้วบอกให้เขารอจนกว่าจะมืดตกดึกแม่มดเดินมากับซูปิทิอุสและเตือนนางเงือกว่าเธอจะต้องเสียใจทีหลังเพราะมันต้องจ่ายด้วยราคาแพงเธอจึงยื่นสร้อยคอให้แม่มดแต่แม่มดไม่รับเปลือกหอยเลยขอผมสีเขียวของเธอแทนซึ่งเธอยินยอมแต่พอแม่มดได้ยินเสียงของเธอเลยอยากได้มันด้วยซูปิทิอุสจึงรีบขัดทันทีว่ามันจะทำให้นางเงือกคุยกับเจ้าชายไม่ได้จนแม่มดยอมแพ้พลางเตือนนางเงือกว่าการเปลี่ยนหางเป็นขามันจะเจ็บราวกับว่าเดินบนคมดาบและหากเจ้าชายแต่งงานกับหญิงอื่นเธอจะปวดร้าวจนตายแต่พอเธอมองรูปเจ้าชายเธอก็ตอบตกลงซูปิทิอุสเลยบอกว่าแม่มดยังพูดไม่หมดแม่มดจึงกล่าวว่าหากมีใครยอมให้ชีวิตเธอเธอจะไม่ตายและกลายเป็นอมตะแต่มันจะมีคนโง่แบบนั้นหรอพลางบอกให้ซูปิทิอุสไปรอที่ร้านจากนั้นแม่มดจึงทำพิธีให้เธอเมื่อชาวประมงเห็นจึงวิ่งมาบอกชาวบ้านว่าเขาเจอนางเงือกตนหนึ่งส่วนนางเงือกได้ขาสมใจเช่นเดียวกับแม่มดที่ได้ผมสีเขียวเมื่อแม่มดห่มผ้าให้เธอเธอก็ถามว่าอะไรกำลังเต้นอยู่แม่มดตอบว่าหัวใจเธอจึงพูดว่าเหมือนกับเจ้าชายสินะแม่มดพยักหน้าด้านชาวประมงนินทานางเงือกว่าปัญหาทุกอย่างมาจากพวกนางทั้งความอดอยากโรคระบาดและทำให้เรือของเจ้าชายจมเมื่อเธอเข้ามาในร้านพร้อมแม่มดชาวประมงจึงฟ้องว่าเธอคือนางเงือกเขาเลยโดนแม่มดไล่ออกไปจากนั้นซูปิทิอุสก็พาเธอออกมาข้างนอกและจูงมือเธอเที่ยวชมเมืองพอผ่านร้านตีเหล็กและเห็นดอกกุหลาบประดิษฐ์เขาก็หยิบมันให้เธอ สมัยนั้นมีร้านตัดผมด้วยเว้ยพอผ่านร้านขายเสื้อผ้าเธอก็ได้รู้จักกระจกเป็นครั้งแรกส่วนซูปิทิอุสให้ดอกกุหลาบเธอเพิ่มแต่พอผ่านคณะแสดงละครเธอก็ขอให้เขาพาไปหาเจ้าชายอีกด้านเจ้าหญิงเล่าเหตุการณ์ที่เธอช่วยเจ้าชายไว้ซึ่งเธอต้องเสียมาให้ฉลามด้วยส่วนเจ้าชายบอกว่าเขาฝันถึงเรื่องสวยงามเรื่องหนึ่งเจ้าหญิงเลยถามว่าฝันถึงเธอหรอเขาตอบว่าไม่ตอแหลจริงๆส่วนซูปิทิอุสบอกให้นางเงือกรออยู่ที่ลำธารทำให้ชาวประมงฉวยโอกาสเข้ามาถามเธอว่าเธอเป็นนางเงือกใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ เขาจึงตะโกนให้ชาวบ้านมาจับเธอ จากนั้นซูปิทิอุสอ้างตัวว่าเป็นคนส่งสารของกษัตริย์อาเธอร์ เพื่อขอพบเจ้าชาย และบอกว่าเขามีบางอย่างให้เจ้าชายดู แต่พอเขาเปิดประตูออกมา ก็เห็นนางเงือกกำลังโดนชาวบ้านจับเผาทั้งเป็นทำให้ซูปิทิอุสรีบวิ่งไปที่นั่น ด้านชาวประมงถามเธอว่า เธอจมเรือของเจ้าชายใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ พร้อมกับพวกพี่สาว ชาวบ้านจึงตะโกนให้เผาเธอ แต่ซูปิทิอุสเข้ามาขวางไว้ และแกล้งแสดงเป็นเท่าทะเล เพื่อทำให้ชาวบ้านคิดว่าเขากับเธอเป็นนักแสดงละคร พลางถามว่าเธอจมเรือไปกี่ลำแล้ว ซึ่งเธอตอบว่านับไม่ไหว ชาวบ้านเลยหัวเราะชอบใจ แต่อัศวินอาเดเบิร์ตเล่าว่าเขาเคยเห็นเธออยู่ในน้ำและมั่นใจว่าเธอคือนางเงือกทำให้ชาวบ้านคิดจะเผาเธออีกครั้ง โชคดีที่เจ้าชายมาถึงทันเวลาซูปิทิอุสจึงพาเจ้าชายมาช่วยพูดกับชาวบ้าน ส่วนเจ้าชายบอกกับนางเงือกว่า เขาจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอ แล้วประกาศว่าเธอไม่ใช่นางเงือก แต่ชาวประมงเข้ามาทักท้วง เช่นเดียวกับอัลเดเบิร์ตที่สั่งให้เผานางเงือกต่อ เจ้าชายจึงชักดาบออกมาขวางไว้ พวกเขาเลยต้องห้ำหั่นกันทำให้เจ้าหญิงเข้ามาห้าม แต่พอเจ้าหญิงรู้ว่าพวกเขาตบตีกันเพราะนางเงือก เจ้าหญิงจึงสั่งขังเธอไว้ในคุกใต้ดิน ชาวประมงเลยยุให้ขังซูปิทิอุสด้วย เขาจึงประกาศตัวว่าเขาคือคนถือดาบให้เจ้าชายที่รอดตายจากน้ำทำให้เจ้าชายกับเจ้าหญิง ประทับใจในความกล้าหาญของเขา แล้วโยนถุงเงินให้ มึงเล่นมุกนี้จริงดิ แต่นางเงือกถูกขังอยู่ในคุกใต้ดิน ในขณะที่ซูปิทิอุสได้อยู่ในวัง ซึ่งกำลังมีงานเต้นรำ จากนั้นอันเดลเบิร์ตก็เข้ามามอบของขวัญให้เจ้าหญิง และอวดว่าตัวเองมีปราสาท7หลัง ข้ารับใช้ 120 คน และแกะ 120,000 ตัว เพื่อขอเธอแต่งงานทำให้เจ้าหญิงประกาศว่า พรุ่งนี้เธอจะจัดประลอง หาผู้ชนะที่จะได้แต่งงานกับเธอ อีกด้านซูปิทิอุสลอบเข้าไปช่วยนางเงือก โดยแนะให้เธอพูดว่า เธอคือเจ้าหญิงแห่งซาดวน แต่เธอบอกว่าเธอโกหกไม่ได้ ถุย ในงานเต้นรำ นางกำนันบอกเจ้าชายว่า เจ้าหญิงมั่นใจว่าเขาจะชนะในการประลองนี้ และมอบรูปของเจ้าหญิงให้เขาทำให้เขาดีใจ ส่วนอีกคนให้รูปของเจ้าหญิงแก่อัศวิน แล้วบอกว่าเจ้าหญิงหวังว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ อีเห็ดสด ต่อมาซูปิทิอุสเข้ามาบอกนางกำนันว่านางเงือกคือเจ้าหญิงอีกเมืองหนึ่งทำให้นางกำนันไปบอกเจ้าหญิงตามนั้น เจ้าหญิงจึงสั่งให้ปล่อยตัวนางเงือกทันที จากนั้นนางกำนันก็ลือกันว่า ความจริงแล้ว นางเงือกเป็นลูกสาวของขุนนางที่หนีตามอัศวินคนหนึ่งมา เธอเลยต้องปลอมตัว ถามจริง สมองพวกมึงทำด้วยอะไรเนี่ย เมื่อนางเงือกมาถึง เจ้าหญิงก็เรียกเธอไปหา แล้วบอกว่าจะเก็บความลับให้เธอ โดยไม่ถามอะไรเลย จากนั้นเจ้าชายก็ชวนนางเงือกเต้นรำด้วยความเห็นชอบจากเจ้าหญิง พอผ่านไปได้สักพัก นางเงือกก็ฉายเดี่ยว และมันสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนในงาน พอเธอเต้นเสร็จจึงเข้าไปหาเจ้าหญิง เจ้าหญิงเลยเล่าว่า เธอเบื่อพวกนางกำนันมาก เพราะชอบโกหกเธอ จึงถามนางเงือกว่าเธอสวยไหม นางเงือกตอบว่าสวยมากทำให้เจ้าหญิงเอ็นดูนางเงือกมากขึ้น ต่อมาแม่มดปลอมเป็นขุนนางหญิงมาหานางเงือก มันเป็นกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ และพอแม่มดเห็นอาดาเบิร์ตเหน็บแนมนางเงือกว่าซ่อนหางไว้ที่ไหน เธอจึงสั่งสอนเขา ทำให้เขาโกรธจนหยิบดาบเข้ามาในวัง เจ้าชายจึงผลักดันเขาออกไป เพื่อดวลดาบกันข้างนอก เจ้าหญิงเลยต้องเข้ามาห้ามอีกครั้ง พลางขอให้พวกเขาประลองกันพรุ่งนี้ ส่วนซูปิทิอุสเริ่มเซ็งกับสถานการณ์ เพราะถ้าเจ้าชายตายในการประลอง นางเงือกคงตายตาม แต่ถ้าเจ้าชายชนะ เขาจะแต่งงานกับเจ้าหญิง และนางเงือกจะตรอมใจตาย แม่มดจึงเข้ามาบอกว่า เธอจะทำยาเสน่ห์ให้เขา นางเงือกจะได้เป็นของเขาสักที แต่เขาปฏิเสธ และบอกว่านางเงือกรักเจ้าชายนะ วันรุ่งขึ้นซูปิทิอุสเอาหอกไปให้เจ้าชาย และบอกว่าเจ้าชายโง่มาก ที่คิดจะแต่งงานกับผู้หญิงดัดจริต ซึ่งไม่สนด้วยซ้ำว่าเธอจะได้แต่งกับใครทำให้เจ้าชายโมโห จนขู่จะฟันเขา แต่ซูปิทิอุสบอกว่าเขาเตือนเจ้าชายเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อน และผู้หญิงคนเดียวที่เหมาะกับเขาคือนางเงือกน้อย ซึ่งถ้าเขาเป็นเจ้าชาย เขาจะสู้เพื่อเธอ แต่เจ้าชายไม่สน แล้วไล่เขาไปดูแลม้า ต่อมาระหว่างมีการแสดงตลกล้อเลียนการประลอง เจ้าชายสั่งเสียกับนางเงือกว่า ถ้าเขาตายโปรดบอกเจ้าหญิงด้วย ว่าเขาคิดถึงเจ้าหญิงตลอดเวลา ถ้าต้องตาย7 ครั้ง เพื่อให้ได้อยู่กับเจ้าหญิงเพียงชั่วครู่เขาก็ยอม นี่เหรอวิธีขึ้นหลังม้าของอัศวิน นางเงือกจึงพยายามตะโกนให้หยุดการประลองครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่าคนอื่นจะไม่อยากให้เลิกซูปิทิอุสเลยพาเธอไปนั่งกับเจ้าหญิง จากนั้นข้าหลวงคนหนึ่งกล่าวว่า เกียรติของอัศวินเป็นสิ่งมีค่าที่สุด แม้พวกเขาจะตาย แต่ชื่อเสียงจะคงอยู่ตลอดกาล เมื่อเจ้าหญิงให้สัญญาณ การประลองจึงเริ่มขึ้น ซึ่งหลังจากที่พวกเขาแลกกันสวนทวารได้สักพักหนึ่ง เจ้าชายอองตวนก็เป็นฝ่ายชนะ แต่พอเจ้าชายเห็นจี้ห้อยคอของคู่แข่งตกอยู่ เขาก็หยิบมาถามเจ้าหญิงว่าทำไมมี2อัน ทันใดนั้นอันเดลเบิร์ตก็ลุกมาแทงข้างหลังเจ้าชายทำให้เงียบกริบกันทั้งสนาม จากนั้นเขาก็ขอเธอแต่งงาน แต่เจ้าหญิงปฏิเสธเขา เช่นเดียวกับประชาชนที่พากันปาหินไล่เขา ส่วนนางเงือกเดินเข้าไปกอดศพของเจ้าชาย อีกด้าน นางกำนัลประจบเจ้าหญิงว่า ทั่วโลกจะรู้ถึงกิตติศัพท์ของเจ้าหญิงที่ปฏิเสธการแต่งงานกับคนโกง แต่เจ้าหญิงบ่นว่าการประลองครั้งต่อไปจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปี ต่อมาซูปิทิอุสพาแม่มดมาหานางเงือกเพื่อคืนชีพให้เจ้าชาย แม่มดจึงเตือนว่าเธอจะเสียเขาไปอีกแน่ แต่เธอก็ยังขอให้แม่มดทำ นั่นทำให้เธอต้องแลกด้วยสีของดวงตา จากนั้นแม่มดก็ร่ายคาถาให้ ไม่นานนักเจ้าชายก็ลืมตาตื่น แต่พอลุกขึ้นมาเขาก็เดินไปหาเจ้าหญิงทำให้แม่มดทำหน้าเอือมระอา เมื่อเจ้าชายเข้ามาในวัง เจ้าหญิงก็เล่าว่าตั้งแต่เธอกลับมาจากสนาม เธอก็คุกเข่าอธิษฐานให้เจ้าชายฟื้นขึ้นมาตลอด โถนางกรูปรี แต่เจ้าชายทำนิ่งจนเจ้าหญิงสารภาพว่าเธอโกหก และเธอให้จี้กับพวกเขาจริง เจ้าชายจึงเดินออกไป
Антуан!
เมื่อเขามาที่ชายทะเล เขาก็กลุ้มใจ เพราะเจ้าหญิงช่วยชีวิตเขาและเขาก็เป็นอัศวินด้วยทำให้ในที่สุดเจ้าชายก็ตัดสินใจแต่งงานกับเจ้าหญิง โง่จนกูไม่กลับซูปิทิอุสจึงทำหน้าเซ็งส่วนนางเงือกร้องไห้มองดูพวกเขาแลกแหวนแต่งงานกันพอกลับมาแม่มดถามเขาว่าจะไม่ไปลานางเงือกหน่อยหรอเขาตอบว่าเพื่ออะไรเธอจึงถามอีกว่าเขาเสียใจหรือเปล่าเขาตอบว่าไม่เลยตกดึกงานฉลองก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งนางเงือกมาร่วมงานด้วยและเมื่อเห็นทั้งคู่นั่งยิ้มอยู่บนบัลลังก์น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาแต่เธอพยายามกลบเกลื่อนโดยการไปร่วมเต้นรำกับคนอื่นด้วยท่าทีที่สนุกสนานหลังจากนั้นแม่มดจึงถามนางเงือกว่าเธอจะตายวันนี้นะไม่เสียใจบ้างหรอนางเงือกส่ายหน้ารุ่งเช้าขณะที่คณะของเจ้าชายเดินทางกลับชายสวมหน้ากากก็เข้ามาท้าเจ้าชายสู้และด่าเจ้าชายว่าเป็นพวกลวงโลกพวกเขาเลยดวลเพลงดาบกัน ส่วนเจ้าหญิงห้ามนางเงือกไม่ให้เข้าไปเผือกและแล้วเจ้าชายก็เป็นฝ่ายชนะพอชายลึกลับล้มลงเจ้าชายจึงดึงหน้ากากของเขาออกนั่นทำให้เจ้าชายถามว่าทำไมซูปิทิอุสเลยบอกว่าเจ้าชายทิ้งความฝันอันสวยงามไปแล้วนั่นคือนางเงือกน้อยและพอเขาตายเธอจะได้อยู่บนโลกไปตลอดกาลแต่เจ้าชายจะไม่ได้เห็นเธออีกก่อนทิ้งท้ายว่าเขาล้มเหลวมาตลอดชีวิตแต่ตอนตายไม่ได้ล้มเหลวแล้วสิ้นลมหายใจหลังจากนั้นไม่ว่าเจ้าชายจะพยายามหานางเงือกแค่ไหนเธอก็หายตัวไปต่อหน้าเขาเสมอเหลือเพียงดอกกุหลาบไว้ดูต่างหน้า และในขณะที่รถม้าวิ่งอยู่ชายวัยกลางคนก็เล่าว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานางเงือกน้อยก็ท่องเที่ยวไปทั่วโลกเพื่อนำความสุขไปให้คนที่เจอเธอจบแล้วนะครับซึ่งในปี 1976 ที่หนังเรื่องนี้เข้าฉายทางประเทศเช็กโกสโลวาเกียหรือสาธารณรัฐเช็กในปัจจุบันก็ได้สร้างออกมาอีกเวอร์ชั่นพอดีโดยใช้ชื่อว่ามาราโมรสกาวีล่าซึ่งไม่รู้ว่าตั้งใจทำออกมาแข่งกันหรือเปล่าและผมจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปเพื่อให้ผู้ชมนำมาเปรียบเทียบกันส่วนใครอยากดูหนังนางเงือกเรื่องอื่นผมได้ให้ลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับและได้โปรดอย่าขอหนังเข้ามาอีกเลยไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ